สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันหาเงินฟรีแอปนี้ไม่ต้องลงทุนสามารถที่จะหาเงินกันได้ทุกคนแล้วก็ไม่บังคับการเชิญเพื่อนนะครับหมายความว่าไม่ได้เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้นะผมก็ถอนวันที่ 20 นะครับจำนวนอยู่ที่ 50 บาท เงินก็เข้ามา 50 บาทนะครับซึ่งแอปนี้ผมก็ถอนมาเป็นหลักพันบาทแล้วทุกคนเนาะแอปนี้เกี่ยวกับอะไรต้องทำยังไงให้เราได้เงินเดี๋ยวเราไปดูในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันนะครับส่วนการหาเงินของเว็บไซต์เดี๋ยวเรามาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเว็บไซต์ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในแอปพลิเคชันหาเงินฟรี ที่มีชื่อว่า EarnBay ก็คือเป็นแอปอันนี้เลยนะครับสามารถที่จะค้นหาที่ Google Play Store พิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องเป็นโลโก้นี้ด้วยนะครับ EarnBay นะครับผมก็ได้ทำการอัปเดตการถอนเงินนะเพราะว่าต้องอัปเดตแหละเพราะว่าแอปเปิดมาหลายวันหลายเดือนแล้วทุกคนนะ ว่ายังสามารถถอนเงินได้อีกหรือไม่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ถอนวันที่ 20 นะครับล่าสุดเดือน พฤษภาคมนะ 2025 เวลา 11:35 น.จำนวน 50 บาทนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามียอดเงินเข้ามานะครับวันที่ 20 เช่นกัน เวลา 17:06 น.ก็ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับเงินถึงได้รับมาในส่วนของการถอนเงินล่าสุดครั้งนี้นะครับ ยอดรวมในการถอนเงินของผมนะอยู่ที่ 6,740 บาทนะครับผม การหาเงินของเขาก็คือเราต้องหาคะแนนนะครับ นำคะแนนที่เราได้รับมานั้นแล้วก็มา ถอนเงินนะมันจะมีการถอนเงิน2แบบนะครับ แบบแรกคือการทำภารกิจนะแบบที่2คือการเชิญเพื่อนนะครับส่วนแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือแบบการเชิญเพื่อนหรือการทำภารกิจนะครับผมนะ อย่างที่ผมบอกนะว่าแอปนี้นะไม่บังคับของการถอนเงินด้วยการเชิญเพื่อนนะครับผมก็คือถ้าเราไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้ก็คืออันนี้ทุกคนเนาะ เราสะสมคะแนนให้ได้ 13,000 คะแนน แล้วก็ทำภารกิจให้ครบ 5 ภารกิจนะครับเราก็สามารถที่จะถอนเงินได้ 10 บาทนะครับ ก็วิธีการหาคะแนนนะครับก็มาที่ งานได้ทุกคนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นงานที่เราสามารถที่ทำได้ก็จะมีงานที่เกี่ยวกับการเล่นเกม งานเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็ทำ เงื่อนไขของการ รับคะแนนของแอปพลิเคชันนั้นอย่างเช่นแอปนี้นะครับเป็นแอป Telegram นะประมาณ 2,680 คะแนนนะครับ เขาให้เราทำอะไรบ้างนะครับนี่ทุกคนขั้นตอนทั้งหมดก็คือ 1. ติดตั้งแอปพลิเคชันอันนี้ 2. ลงทะเบียนบัญชีก็คือสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับคำแนะนำก็คือผู้ใช้ใหม่เท่านั้นไม่ใช่ผู้ใช้งานเก่า ก็คือต้องเป็นคนที่ไม่เคยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาก่อนและห้ามใช้ VPN นะครับ ข้อ 2 คือผู้โฆษณามาแจ้งเตือนคุณภายใน 30 นาที คือคนที่ เป็นเอเจนซี่ของเขาคือจะแจ้งเราประมาณ 30 นาทีนะครับ เมื่อเราทำภารกิจสำเร็จโดยสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็คะแนนก็จะถูกโอนไปยังบัญชีของเรานะครับ ต่อไปทุกคนนะผมจะให้เราดูในส่วนการเล่นเกมนะเพราะว่าการเล่นเกมนี้เราไม่ต้องโหลดแอปเกมนะครับ แต่เราสามารถที่จะรันบนในส่วนของเบราว์เซอร์ของเขาได้เลยบนแอปพลิเคชันของเขาได้เลยนะ ก็คะแนนรวมทั้งหมดอยู่ที่ 571,360 คะแนนที่เราจะได้รับถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ ลองกดเข้าไปนะครับ ก็มีให้เราทำอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็คือขอให้เราเล่นเกมนะ เป็นระยะเวลาประมาณ 2,000 นาที เราจะได้ทั้งหมด ถ้าเราเล่นแค่ 2 นาทีรับไป 300 เหรียญ 5 นาที 580 เหรียญ 10 นาที 580 เหรียญตามนี้เลยทุกคนนะ กดคำว่าเริ่มงานนะครับ กดเข้าไปปั๊บเลย ตรงนี้รอสักครู่หนึ่งนะ ไม่ต้องทำอะไรทุกคน พอถึงในหน้านี้ให้เรากดคำว่า start game ตรงนี้นะ ซึ่งตรงนี้เป็นคะแนนที่ผมทำได้ดีที่สุดแล้วอยู่ด้วยกัน 1,800 คะแนนจาก เกมนี้นะ กด start game ได้เลยนะครับ นี่ทุกคน เกม แล้วก็ปล่อยแบบนี้ทุกคนนะ มันเป็นเกมที่ง่ายนะครับ อันนี้บอกเลยเป็นเกมที่ง่ายทุกคน สีฟ้าคือให้มันชนกันเป็นกับสีฟ้านะครับ แล้วก็เล่นไปนะครับ นี่ทุกคนปาร์ตก็เป็นสีม่วงใช่ไหม นี่ทุกคนนะปั๊บสีม่วงนะครับ นี่ทุกคน มันจะเด้งเองนะครับผม นี่ เราก็เล่นแบบนี้แหละทุกคนนะ อันนี้ก็สีฟ้า แล้วก็สีแดงนะครับ มันจะตามลำดับเนาะ ถ้าเราจำตรงนี้จะได้เปรียบก็คือถ้าเราจำว่า หลังจากสีฟ้าจะเป็นสีอะไรจะได้เหรียญนะ ถ้าเราเอาสีฟ้า สีแดง สีม่วงเนาะ แล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีส้มนะ มันจะทำให้เราได้คะแนนได้ไวมากกว่านะครับผม ไอ้สตรอเบอรี่มันอยู่ข้างล่างทุกคน แต่ว่าเราก็ทำได้อยู่นี่ทุกคนเห็นไหม ที่จริงคือวันนี้นะผมเรียนผิดนะครับ ที่จริงคือผมต้องเรียนอีกแบบหนึ่งนะครับ มันถึงจะมีโอกาส นี่ทุกคนโอ้โหเด้งเลยเด้งเลยทุกคนเมื่อกี้ สีฟ้าต่อนะครับนี่แล้วก็สีแดง นี่ทุกคนมันก็จะเด้งนี่เห็นไหม ถ้าตัวนี้ถ้ามันขึ้นเป็นวิดีโอแบบนี้ไม่ต้องตกใจทุกคนนะหมายความว่าถ้าเราดูวิดีโอตรงนี้จบนะเราจะได้รับคะแนนเข้ามานะครับก็ดูวิดีโอตรงนี้ให้จบก่อนนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปนะครับเราก็จะได้รับคะแนนเข้ามาด้วยทุกคนนะ อันนี้ก็เล่นไปต่อไปได้เลยนะครับ แต่ปกตินะครับที่ผมเล่นมานะ ถ้าเราดูวิดีโอจนจบนะมันจะมีคะแนนเด้งตรงนี้แต่ว่าอันนี้มันไม่เด้งนะเดี๋ยวผมจะ ลองไปตรวจสอบนะครับหลังจบเกมนะครับมันจะให้เราตรวจสอบได้นะว่าคะแนนเข้ามาหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถ้าว่ามันขึ้นวิดีโอโฆษณาเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองดูว่านะครับว่าอีกครั้งหนึ่งนั้นมันจะมีคะแนนแจ้งเตือนมาหรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาอีกอันหนึ่งนะครับปั้ม โอ้เสียดายทุกคนเมื่อกี้เนาะอยากให้มันปั้มข้างล่างนี้มากกว่านะครับ ก็ต้องหาสีม่วงอีกอันหนึ่งนะครับผม นี่ทุกคนนะปั๊บปั๊บปั๊บนี่ทุกคนอันนี้คืออันใหญ่ที่สุดแล้วนะที่เป็นสีนี้นะครับผม ก็ ไม่ต้องทำอะไรต่อไปคือเล่นเกมต่อไปหน้าที่ของเราคือเล่นอย่างเดียวนะครับ นี่สีฟ้า ปั๊บนี่ทุกคนแล้วก็สีฟ้าตั้งตรงนี้แล้วกันสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็สีแดงตรงนี้เลย อ๋อมันไม่โดนนะครับสีแดงแล้วก็สีม่วงสตรอเบอรี่เดี๋ยวสตรอเบอรี่ต้องมาแหละนะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ สีแดงสตรอเบอรี่นะครับได้เลยทุกคนตรงนี้อ้าวไม่โดนทุกคน เดี๋ยวหลังจบวิดีโอนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคทุกคนนะมันขึ้นว่ารางวัลถูกเพิ่มเข้าบัญชีของคุณนะแสดงว่าเราดูวิดีโอนี้จบไปแล้วแล้วก็ได้รับรางวัลมาด้วยทุกคนนะ อันนี้ทุกคนคือรางวัลที่เราได้รับมาจากการที่เราเล่นเกมทุกคนนะ ก็เล่นไปประมาณนี้เลยนะครับแอปนี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยทุกคนนะในการหาเงินนะครับในการหาคะแนนนะครับเราก็ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับขอแค่อย่าให้ผลไม้นะครับกองไปจนถึงเส้นปะแล้วก็เลยเส้นปะถ้าเลยเส้นปะเมื่อไหร่ก็หมายความว่าจบเกมทุกคนนะ ถ้าจบเกมก็คือต้องเล่นใหม่นะครับเองนะครับ เล่นใหม่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าที่จริงคือด่านตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรหรอกนะครับที่มันเกี่ยวข้องจริงๆคือเวลาที่เราเล่นเกมมากกว่าเพราะว่า เงื่อนไขของเขาคือการจับเวลาว่าเราเล่นเกมนี้ถึงเกมที่เขาต้องการหรือเปล่าถึงเวลาที่เขากำหนดมาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม โอเคสีแดงได้ไหมมันติดทุกคน สีฟ้าไม่ได้ทุกคนนะปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย เชี่ยได้จังโอเคทุกคนได้แล้วปั๊บเลย อันนี้เดี๋ยวสตรอเบอรี่อ่ะเราก็ตั้งอันนี้ก่อนก็ได้สตรอเบอรี่มาแล้วทุกคน สตรอเบอรี่ก็ชนกันต่อนะครับ สีฟ้าต้องมาแล้วทุกคน สีม่วงแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็สีแดงโอเค สีแดงได้แล้วทุกคน สีแดงต่อไปปั๊บเป็นสีม่วงนี่ทุกคนนะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าไอตัวข้างล่างคือมันก็จะเข้าไปยากหน่อยเพราะว่าตัวข้างบนคือตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนั่นเองนะครับผม สตรอเบอรี่อันหนึ่ง สตรอเบอรี่อันหนึ่งปั๊บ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 เอ้ยเกือบไปทุกคน สตรอเบอรี่อันหนึ่งนะครับ นี่ทุกคน ขึ้นวิดีโอต่อนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ก็เรียบร้อยทุกคนนะ เมื่อกี้ก็ดูวิดีโอต่อไปแต่ว่าคะแนนก็ไม่ได้ทีเมื่อกี้คือเป็นวิดีโอที่มันเด้งเองทุกคน เป็นวิดีโอโฆษณาที่เป็นรายได้ของทางแอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราจะจบตานี้แล้วกันเนาะแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูในส่วนของ รายได้ที่เราเล่นแอปมาเมื่อกี้นั่นเองนะเดี๋ยวผมนี่ทุกคนผมปามั่วๆเนาะ ทุกคนเห็นไหม นี่ปลาขนาดปลามั่วๆนะ ผมปาลงที่เดิมนะครับ เพราะว่าอยากได้สีสันที่สวยงามแล้วก็นำไปทำเป็นภาพปกคลิป <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราแคปหน้าจอแล้วก็ทำเป็นภาพหน้าปกคลิปแล้วกันตรงนี้นะ แล้วก็จบเกมนี่ทุกคนนะ เมื่อกี้นะเราเล่นไปประมาณ 2 นาที แล้วก็ได้ไปประมาณ 300 เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ เหรียญเมื่อกี้ก็จะถูกไปสะสมที่ตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนใครที่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับผมนะก็ ถ้าหากว่าอยากอุดหนุนเนาะใส่รหัสเชิญได้ทุกคนตรงนี้นะที่คำว่าผูกโค้ดเชิญนะครับ ก็คุณจะได้ไป 200 เหรียญตรงนี้ทุกคนนะ ก็อันนี้เลยนะครับ คุณจะได้ไป 200 เหรียญเมื่อคุณใส่รหัสเชิญนี้ M7C 989ไม่ใช่ N749B9 นะครับ ไม่ใช่8ตัว B นะครับผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ใส่เข้ามาเนาะ อันนี้คือเป็นในส่วนของการแจ้งเตือนที่เราถอนเงินสำเร็จนะ 50 บาทนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็รางวัลนี่คือเป็นภารกิจรายวันเนาะ สามารถที่จะทำได้ทุกวันคืออนุญาตการแจ้งเตือนก็อันนี้ก็ได้มา 200 แต่ทุกครั้งที่เรากดไปต้องดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ ดูโฆษณา 1 โฆษณา ก็รับไป 200 เหรียญนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วเนาะ ส่วนงานนี้ที่ยังไม่เสร็จคือจะเป็นสีน้ำตาลทุกคนเนาะ ก็จะเป็นงานให้คะแนน 5 ดาวกับแอป แล้วก็ทำงานให้เสร็จสิ้น 5 งานด้วยกันตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จทุกคนเนาะ แล้วก็งาน referral ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ จะได้ไป 12% เนาะ ตรงนี้ก็คือกดคำว่าแนะนำตอนนี้ แล้วก็นำลิงก์ของเราไปแชร์ได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมเอารหัสเชิญของเราด้วยเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าใครลุยนะก็จะได้เยอะหน่อยตรงนี้นะครับผมนะ ก็ที่เหลือคือเป็นงานของฉัน อันนี้งานของฉันที่เราทำอยู่เมื่อกี้แหละ เป็นงานเกมผลไม้ ส่วนใครไปทำงานโหลดแอปก็หาแอปที่ดีๆหน่อยเนาะ บางแอปก็คือต้องเติมเงินนะครับ เราไม่ต้องเติมนะ เราไม่ต้องเล่นแอปเหล่านั้น หาแอปที่มันทำฟรีนะ อย่างเช่นแอป Telegram แบบนี้เมื่อกี้นั่นเองนะครับผมนะ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเริ่มงานปั๊บเนาะ ดูซิมันขึ้นไปตรงไหนทุกคน ถ้ามันไปให้เราถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนนะไม่ต้องโหลดนะ อย่าโหลดแอปนี้ทุกคนนะถ้าหากว่างานไหนให้ขึ้นเป็นแบบนี้ก็คือให้เราดาวน์โหลดโดยตรงไม่ใช่ว่าดาวน์โหลดผ่านในส่วนของ Google Play Store นะ เรายกเลิกนะครับไม่ต้องโหลดนะกดยกเลิกไปนะครับ ถ้าแอปไหนนะครับถ้าส่วนใหญ่คือให้เราโหลดแบบนี้หมดเลยนะอย่างเช่นแอปนี้นะเดี๋ยวสมมตินะอันนี้นะครับ กดเข้าไปนะ อันนี้ให้เราเข้าร่วม Telegram ทุกคนนะ อันนี้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็โหลดไปนะครับ เขาแสดงว่าแบบนี้ถ้าเป็นเดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรทุกคนนะอันนี้คือโหลดได้เนาะเป็นโหลด mobile นี่โหลดได้ แต่ถ้าแบบเป็นแบบเมื่อกี้อันนี้คือให้เราโหลดมาแล้วก็ได้มา20เหรียญลองเล่นนะไม่กี่นาทีนะถ้าหากว่ามีการอันนี้ไม่มีการเติมเงินเนาะ ถ้าหากว่ามีการเติมเงินคือเราไม่ต้องเล่นทุกคนเนาะอันนี้เขาให้เราเล่นไปวันที่7คือ7วันพอดีเนาะจะได้ไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 8,820 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะถ้าแอปไหนให้เราโหลดแล้วก็มีติดตั้งแบบเมื่อกี้นะแบบ Telegram เมื่อกี้ต้องห้ามโหลดเด็ดขาดทุกคนนะ ห้ามโหลดเด็ดขาดนะเพราะว่าอาจจะเป็น ไฟล์ที่เป็นอันตรายต่อโทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็มาถอนเงินก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับใช้เวลาในการถอนเงินเงินจะเข้ามาประมาณ24ชั่วโมงนะไม่เกิน24ชั่วโมงนะครับปกตินะที่ผมถอนเงินมาถ้าช้าสุดก็ไม่เกิน2วันนั่นเองนะครับผมนะถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ